โยม หยุดก่อน
ไอเด่น นี่มึงเหรอวะ มึงยังไม่ตายเหรอ กูสาวมึงไปโยนทิ้งทะเลแล้ว มึงยังจะรอดตายกันอีก กูไม่เข้าใจ มึงจะมีชีวิตอยู่ให้เพื่ออะไร มึงเคยทำประโยชน์อะไรให้พ่อมึงบ้าง เกิดมาเป็นโจร แต่ไม่ออกปล้น ก่อนที่พ่อจะตาย เขาสั่งเสียกับกู ว่าให้กูแก้แค้นให้กับพ่อ ฆ่าไอ้ขุนเดชแทนพ่อด้วย เพราะไอ้ขุนเดชมันทำให้ครอบครัวเราต้องเป็นแบบนี้ และกูก็ฆ่ามันได้แล้ว กูแก้แค้นให้กับพ่อได้แล้ว <laughs> สะใจกู นี่เว้ย ลูกเสือดำ มันต้องอย่างกู ไม่ใช่อย่างมึง อีกเรื่องนึงที่กูยังทำไม่สำเร็จ พ่อบอกกู ว่าแม่คนเดียวเท่านั้นจะเป็นหัวหน้าโจรได้ กูอุตส่าห์ชุดดำให้แม่เปลี่ยน แต่ก็ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมมาเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กูถึงต้องไล่ฆ่าไล่ฟันมันอยู่อย่างนี้ มึงไม่รักผัวมึงหรือไงวะ และกูต้องมาเจอมึงไอ้เด็ก แต่งตัวแบบนี้ อะไรของมึง ฮะ กูไม่เข้าใจเลย มึงสองคนเป็นอะไร เป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไอ้ที่จะต้องทำไม่ทำ แต่งตัว ขอข้าวเขากิน กูจะบ้า ถ้ากูอิ่มนะ ไอ้เด่นนี่เดือน มึงสองคนไปเปลี่ยนใส่ชุดดำ และออกปล้นกับกู
เอาเถอะโยม ถ้าหิวก็กินมันเข้าไปซะ ข้าวบาทนั้น อาตมายกให้ โยมจะให้อาตมาไปร่วมปล้นกับโยม โยมคงไปไม่ได้หรอก ถ้าจะไป ก็ไปตัวคนเดียว อาตมาน่ะหยุดแล้ว ไอ้สิ่งที่โยมถามอาตมาว่า อาตมาทำแบบนี้แล้วมันได้อะไร อาตมาก็จะตอบให้โยมฟัง ที่อาตมามาบวชแบบนี้ อาตมาละแล้วซึ่งทางโลก หันหน้ามาพึ่งทางธรรม สิ่งที่อาตมาได้ นั่นก็คือ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ ไม่ว่าอาตมาจะนอน หรือว่าอาตมาจะกิน อาตมาก็ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆใครอีกต่อไปแล้ว นั่นคือชีวิตของอาตมาตอนนี้ แล้วชีวิตของโยมล่ะ โยมเป็นยังไงบ้าง ไอการที่โยมเป็นโจร มันให้ประโยชน์อะไรกับตัวโยมเหรอ โจร จะกินแต่ละมื้อ ก็ต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวง กินไม่ทันเต็มอิ่ม ก็ต้องกลัวเจ้าทรัพย์เจ้าทุกข์เขาจะตามมา แม้นยามจะนอน ก็นอนหลับไม่เต็มตา เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวไง กลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะตามมาเอาชีวิต แล้วตรงไหนละโยมที่เขาเรียกว่าความสุข ไม่มีเลย โยมดูอย่างพ่อเราสิ โยมเห็นพ่อเราไหม จุดจบของโจรมีสองอย่างเท่านั้น ไม่ตายก็ติดคุก พ่อเราเป็นตัวอย่างให้เราแล้วไง พ่อเราฆ่าคน สุดท้ายแล้ว พ่อเราก็ต้องถูกเขาฆ่าตายเหมือนกัน แล้วไอ้สิ่งที่โยมบอกว่า โยมแก้แค้นให้พ่อได้แล้ว อาตมาอยากจะรู้ แก้แค้นแล้วมันได้อะไรขึ้นมาเลยโยม พ่อเราฟื้นขึ้นมาไหม ไอ้ผลลัพธ์ที่มันจะตามมา นั่นก็คือโยม ต้องหนี เพราะว่าเขาก็ต้องการแก้แค้นเหมือนกัน ทำไมไม่หยุดสักทีล่ะโยม มาวันนี้ โยมยังจะมาบังคับผู้หญิงคนนี้ ให้ไปร่วมทุกข์กับโยมอีกเหรอ โยมอยากเห็นแม่ของเรา ต้องพบจุดจบแบบพ่อเหรอ อาตมาเชื่อนะ ถ้าพ่อเราอยู่ เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะยอมทนเห็นโยม ต้องมาไล่ฆ่า ไล่ทำร้ายแม่แบบนี้ ไอ้สิ่งที่โยมควรทำ ในวันที่พ่อเราจากไป นั่นคือทำบุญกรวดน้ำไปให้เขา ไม่ใช่โยมมาไล่ทำร้ายคนที่เขารักแบบนี้ โยมลองคิดดูให้ดี ว่าไอ้สิ่งที่โยมทำอยู่มันถูกต้องแล้วเหรอ โยมบอกว่าโยมรักพ่อ แล้วแม่ล่ะ โยมไม่รักเขาเลยเหรอ เขาเสียพ่อไปคนหนึ่ง เขาก็ทุกข์ใจพออยู่แล้ว แล้วมาวันนี้ลูกของเขา มาไล่ฆ่าไล่ตีเขาแบบนี้ โยมรู้ไหม ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นคนอุ้มท้องโยมมา ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนเลี้ยงดูโยมมา ผู้หญิงคนนี้คนที่โยมเรียกเขาว่าแม่ ไอ้คำว่าแม่คำนี้ มีความหมาย ขอขยายสรรพนาม ตามนุสน เป็นประตูก่อเกิด กำเนิดคน สาธุชนเรียกว่า มาตุคาม คำว่าแม่ แม่นิวัฒน์ สวัสดิผล ปราดนิพนธ์อุประไมย ไว้ล้นหลาม วีรบุรุษ ยุทธการ ชาญสงคราม ยังใช้นามแม่ทัพ บังคับรบ สายนาทีที่แน่ๆเรียกแม่น้ำ ข้าวทุกคำ เขายังเรียก แม่โพสพ หัวแม่มือ หัวแม่เท้า เข้าสมทบ ผืนพิภพที่ว่าแน่ เรียกแม่ธรณี ครอบครัวของเรา เหลือกันเพียงเท่านี้แล้วโยม หยุดเถอะ แล้วมาบวชอยู่กับอาตมา มาส่งบุญให้พ่อเรากัน กลับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน หยุดเถอะดาว พี่ขอละหยุดเถอะ ขอโทษแม่ แม่ ขอโทษแม่
อโหสิกรรมนะลูก
เจริญพรนะโยม เจริญพรนะโยมนะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ขอพรพระพุทธองค์
ช่วยปลดปลงไฟโลกี ขอวอนพระบารมีช่วยดับไฟในใจคน กำลังลาเผาไหม้ใจมนุษย์ไม่ลุกโชน พุทธัง สรณังคัจฉามิ กำลังลาเผาไหม้ใจ มนุษย์ไม่ลุกโชนพุทธัง สรณังคัจฉามิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ
ไฟบรรลัยกันที่ครอบงำในใจคน พาให้เวียนวนคิดฆ่าแกงกันตาย มุ่งแต่จะทำความชั่วร้าย สร้างความงมงายจนลุ่มหลง
ชนชาวไทยที่มีเมตตา รี วอนบารมีเป็นที่พึ่งสูงส่ง
จงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นลง
พุทธังสรณัง คัจฉามิ
จงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นลง
พุทธัง สรณังคัจฉามิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
อาตมา ขออโหสิกรรม และ อนุโมทนาบุญด้วยนะ โจรกลับใจ
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้องขอบคุณทุกเสียงปรบมือ
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
และขอบคุณ